หก สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุตื่นเช้ามาแล้วไม่สดชื่น เคล็ดลับฉบับผู้สูงวัย ตื่นเช้ามาทีไรรู้สึกยังเพลียๆ เหมือนนอนไม่พอใช่ไหมคะ ถึงจะหลับครบ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ทำไมตื่นมากลับรู้สึกไม่สดชื่นเหมือนเมื่อก่อนเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง หก สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุตื่นเช้ามาแล้วไม่สดชื่น พร้อมเคล็ดลับง่ายๆ ฉบับวัยเก๋า เพื่อให้เช้าของทุกคนกลับมาสดใส สดชื่น และเต็มไปด้วยพลังอีกครั้งค่ะ สาเหตุที่หนึ่งคือ นอนหลับไม่ลึก เคยเป็นกันไหมคะ นอนมาตั้งแต่หัวค่ำ แต่พอตื่นเช้ามากลับรู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม เหมือนร่างกายยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นวันใหม่ ทั้งที่หลับไปตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม ตื่นมาก็ยังเพลียอยู่ ง่วงง่วงมึนมึน เหมือนไม่ได้พักผ่อนเลย หลายท่านอาจไม่รู้ว่านี่เป็นสัญญาณของการนอนหลับไม่ลึกค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบต่างๆในร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ หนึ่งในนั้นคือการผลิตเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ เมื่อเรายังหนุ่มสาว ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาตามเวลามืด ช่วยให้เราง่วงและหลับลึก แต่เมื่อเข้าสู่วัย หกสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะหลั่งเมลาโทนินได้น้อยลงมาก ผลที่ตามมาก็คือ เราอาจหลับได้ยากขึ้น ตื่นกลางดึกบ่อยขึ้น และนอนหลับได้ไม่ลึกเหมือนแต่ก่อน บางคนอาจรู้สึกตัวทุกๆชั่วโมง บางคนหลับไปแล้วแต่รู้สึกเหมือนตัวเองยังรับรู้อยู่ตลอด ทำให้ร่างกายไม่ได้เข้าสู่ช่วงหลับลึกที่จำเป็นต่อการฟื้นฟู ทั้งร่างกายและสมอง พอตื่นมาในตอนเช้า แทนที่จะรู้สึกสดชื่น กลับรู้สึกอ่อนเพลีย เหมือนร่างกายยังไม่ตื่นเต็มที่ บางคนก็ปวดหัวเล็กๆ บางคนมึนๆงงๆ ขาดสมาธิ แล้วแบบนี้จะแก้ยังไงดีล่ะคะ วันนี้มีเคล็ดลับฉบับผู้สูงวัยที่ทำตามได้ง่ายๆมาฝาก อันดับแรกเลยนะคะ ตั้งเวลานอนให้สม่ำเสมอ พยายามเข้านอนในเวลาเดิมทุกคืน เช่น สองทุ่มหรือสามทุ่ม อย่าเข้านอนดึกเกินไปเพราะร่างกายของเราจะมีนาฬิกาชีวิตอยู่ภายใน ถ้าเราทำให้มันสับสน เช่น นอนดึกบ้าง นอนเร็วบ้าง ร่างกายก็จะปรับตัวไม่ทัน ทำให้นอนหลับได้ไม่ดีค่ะ ต่อมาคือ หลีกเลี่ยงชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังบ่ายสอง แม้จะเป็นแค่กาแฟแก้วเล็กๆ หรือชาร้อนที่เราดื่มเป็นประจำ แต่คาเฟอีนในเครื่องดื่มพวกนี้ อาจอยู่ในร่างกายได้ถึง หกถึงแปด ชั่วโมง มันจะไปรบกวนการหลับลึก ทำให้เราหลับไม่สนิท ตื่นกลางดึกบ่อย แทนที่จะดื่มกาแฟ ลองเปลี่ยนเป็นน้ำอุ่นๆ หรือชาสมุนไพรเบาๆ ที่ไม่มีคาเฟอีนแทนก็ได้นะคะ เช่น ชาคาโมไมล์ หรือชาดอกเก๊กฮวย อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ง่ายแต่ได้ผลมากคือ ผ่อนคลายก่อนนอน ช่วงหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอย่าดูข่าวเครียดๆหรือใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไป เพราะแสงจากหน้าจอจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ลองเปลี่ยนมาฟังเพลงเบาๆ จังหวะช้าๆ ดนตรีผ่อนคลาย เช่น เสียงธรรมชาติ เสียงคลื่น เสียงฝนตก
หรือถ้าชอบนั่งสมาธิ ก็ลองหาที่สงบสงบ ปิดไฟเบาๆ แล้วหายใจลึกๆ สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วผ่อนออกอย่างนุ่มนวล สัก สิบถึงสิบห้า นาที ช่วยให้จิตใจสงบ ร่างกายปล่อยวาง และหลับได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ บางท่านอาจชอบสวดมนต์ก่อนนอน ก็เป็นวิธีที่ดีมากนะคะ เสียงบทสวดกับจังหวะการหายใจ จะช่วยให้คลื่นสมองเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย เป็นเหมือนการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างลึกและสงบ และที่สำคัญค่ะ หากมีเรื่องกังวลหรือความเครียดก่อนนอน ลองเขียนลงกระดาษดูค่ะ เขียนสิ่งที่กังวลออกมา แล้วบอกตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยคิดต่อนะ ตอนนี้ขอให้ร่างกายได้พักก่อน เพราะเมื่อใจสงบ ร่างกายก็จะตามมาด้วยค่ะ การนอนหลับไม่ลึกในผู้สูงวัยอาจดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเป็นต่อเนื่องทุกคืน จะส่งผลทั้งทางร่างกาย อารมณ์ และสมองเลยค่ะ เพราะการนอนหลับคือการซ่อมแซมตัวเองที่ดีที่สุด ถ้าเรานอนดี ตื่นมาก็จะมีแรง มีสมาธิ และมีความสุขในแต่ละวันค่ะ ดังนั้นอย่ามองข้ามการนอนนะคะ ลองปรับพฤติกรรมเล็กๆเหล่านี้ดูค่ะ แค่ปรับนิสัยการนอนอย่างสม่ำเสมอ งดของกระตุ้น และให้เวลากับการผ่อนคลาย เราก็จะได้นอนหลับลึก ตื่นเช้ามาด้วยใจที่สดชื่น และกายที่แข็งแรงค่ะ สาเหตุที่สอง ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เคยเป็นกันบ้างไหมคะ หลับไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องลุกขึ้นมาห้องน้ำกลางดึก บางคืนตื่นทีเดียวไม่พอ ต้องลุกถึงสองสามครั้ง เดินงัวเงีย เปิดไฟ เดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอกลับมานอนใหม่ ก็นอนไม่หลับอีกแล้ว พลิกตัวไปมา หลับตาเท่าไหร่ก็ไม่ง่วงเหมือนเดิม พอตอนเช้าตื่นมา ก็เลยเพลีย เหนื่อย รู้สึกเหมือนนอนยังไม่พอ เนี่ยแหละค่ะ คือหนึ่งในปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะท่านที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ไม่ใช่แค่ปัญหากวนใจ แต่มันคือสาเหตุใหญ่ที่ทำให้การพักผ่อนของเราขาดตอน นอนหลับไม่ลึก ร่างกายจึงซ่อมแซมตัวเองได้ไม่เต็มที่ ร่างกายของเราในวัยนี้ไม่เหมือนสมัยหนุ่มสาว เมื่ออายุมากขึ้น ระบบการทำงานของไตก็เปลี่ยน กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอาจเสื่อมลง ความจุก็ลดลง บางท่านยังมีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือปัสสาวะเล็ดร่วมด้วย และถ้ามีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือความดัน ก็ยิ่งทำให้ปัสสาวะบ่อยมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเบาหวานค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง จะทำให้ไตต้องพยายามขับน้ำตาลออกทางปัสสาวะ จึงทำให้เราปัสสาวะบ่อยทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ บางคนยังไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานด้วยซ้ำ แต่เริ่มมีอาการหิวน้ำบ่อย ดื่มน้ำมาก และปัสสาวะตอนกลางคืนมากกว่าปกติ แล้วแบบนี้เราควรทำยังไงดี เคล็ดลับง่ายๆ ที่อยากให้ลองทำก็คือ อย่าดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน โดยเฉพาะช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้านอน หลายท่านมีนิสัยดื่มน้ำก่อนนอน เพราะกลัวตื่นมาแล้วคอแห้ง หรือบางคนกินยาก่อนนอนแล้วตามด้วยน้ำจำนวนมาก แต่ถ้าน้ำมากเกินไป ร่างกายก็ต้องขับออกค่ะ และนั่นแหละที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนหลับสนิท วิธีที่ดีกว่า คือแบ่งการดื่มน้ำให้เหมาะสมทั้งวัน เช่น ดื่มน้ำให้มากขึ้นในช่วงเช้าและบ่าย พอตกเย็นก็ค่อยๆลดลง หากมียาให้กินก่อนนอน ก็ให้จิบน้ำพอประมาณไม่ต้องดื่มเยอะค่ะ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ การตรวจสุขภาพประจำปี เพราะบางครั้งการที่เราปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน อาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นสัญญาณของโรคบางอย่าง ทั้งเบาหวาน ความดัน ต่อมลูกหมากโต หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ ผู้หญิงก็ใช่ว่าจะรอดนะคะ บางท่านมีภาวะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหย่อน ทำให้ควบคุมการปัสสาวะได้ยาก รวมถึงวัยทอง หรือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็มีผลเช่นกัน หากตรวจพบแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถดูแลรักษาได้ทัน บางครั้งแค่ปรับยา ควบคุมอาหาร หรือเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง ก็สามารถลดจำนวนครั้งในการลุกขึ้นเข้าห้องน้ำกลางดึกได้แล้วค่ะ อีกเคล็ดลับที่อยากฝากไว้คือ ถ้าจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำจริงๆ ควรเตรียมทางเดินให้ปลอดภัย อย่าลืมเปิดไฟสลัวสลัวพอให้มองเห็น หรือใช้ไฟเซ็นเซอร์อัตโนมัติ เพื่อลดความเสี่ยงในการสะดุด ล้ม หรือเกิดอุบัติเหตุในเวลากลางคืน การตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกบ่อยๆ อาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่หากปล่อยไว้นานๆโดยไม่แก้ไข มันจะส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งนั่นหมายถึงสุขภาพโดยรวมของเราจะค่อยๆแย่ลง เพราะอย่าลืมนะคะว่า การนอนที่ดีคือการบำรุงร่างกายที่ดีที่สุด หากเราได้นอนหลับอย่างต่อเนื่องโดยไม่ถูกรบกวน เช้ามาก็จะสดชื่น ร่างกายพร้อม ใจเป็นสุข และมีแรงไปทำสิ่งดีๆตลอดวัน
สาเหตุที่สาม ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า หยุดหายใจขณะหลับ ใช่ไหมคะ บางคนอาจไม่แน่ใจว่า อาการแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า แต่ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ถ้าตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกเหนื่อย เพลีย มึนศีรษะ ปวดหัวเบาๆ หรือแม้แต่นอนมา เจ็ดแปด ชั่วโมง ก็ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อน นั่นอาจจะไม่ใช่เพราะนอนไม่พออย่างเดียวค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่เรานอนนั้น เรากำลังหายใจไม่สะดวกอยู่ก็ได้ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า obstructive sleep apnea เป็นภาวะที่ช่องทางเดินหายใจของเราถูกปิดกั้นหรือแคบลงในขณะนอนหลับ ทำให้ลมหายใจติดขัด หรือหยุดหายใจเป็นช่วงๆโดยไม่รู้ตัว บางคนจะมีเสียงกรนดังๆ และมีช่วงที่เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วสะดุ้งตื่นแบบหอบ บางคนไม่มีเสียงกรน แต่มีอาการหยุดหายใจเงียบๆซ่อนอยู่ และสิ่งที่น่ากังวลคือ ทุกครั้งที่ร่างกายหยุดหายใจ สมองจะขาดออกซิเจนค่ะ แม้จะเป็นแค่ไม่กี่วินาที แต่ถ้าเกิดซ้ำๆทั้งคืน ก็เหมือนสมองถูกกระตุกให้ตื่นเล็กน้อยตลอดเวลา แม้เจ้าตัวจะไม่รู้สึกตัวเลย แต่ร่างกายก็จะตื่นซ้ำๆซ่อนอยู่ในระดับลึก ทำให้วงจรการนอนไม่ต่อเนื่อง นอนไม่หลับลึก แล้วพอตื่นเช้าก็เลยรู้สึกว่า เหนื่อยเหมือนนอนไม่พอ ทั้งที่หลับมาหลายชั่วโมง อาการแบบนี้ไม่ได้เกิดกับคนที่น้ำหนักเยอะอย่างเดียวนะคะ แม้ผู้สูงวัยที่ผอมก็มีโอกาสเป็นได้ โดยเฉพาะถ้ามีโครงสร้างช่องคอแคบ หรือลิ้นไก่ยาว ต่อมทอนซิลโต หรือเคยมีปัญหาการหายใจตั้งแต่ก่อนวัยชรา บางคนมีปัญหาเฉพาะตอนนอนหงาย เพราะลิ้นจะตกไปปิดทางเดินหายใจ ซึ่งจะต่างจากตอนนั่งหรือยืนที่หายใจได้ปกติ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราอาจเป็นคนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ สัญญาณเตือนสำคัญคือ นอนกรนเสียงดังและสม่ำเสมอ มีอาการสะดุ้งตื่นกลางดึกหลายครั้ง รู้สึกเหมือนหายใจไม่อิ่มในตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาแล้วปวดหัว เหนื่อยง่าย หรือแม้กระทั่งหลับในในระหว่างวันง่ายผิดปกติ ถ้าอยู่กับครอบครัว ลองให้คนใกล้ชิดช่วยสังเกตตอนเรานอนก็ได้ค่ะ ว่ามีช่วงที่หายใจติดขัด หรือมีเสียงกรนสลับเงียบผิดปกติหรือเปล่า เพราะบางทีเราอาจไม่รู้ตัวเลยก็ได้
เคล็ดลับง่ายๆสำหรับการช่วยตัวเองในเบื้องต้นก็คือ หลีกเลี่ยงการนอนหงายค่ะ เพราะถ้านอนหงายจะทำให้ลิ้นและเพดานอ่อน ตกลงมาปิดทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้น ลองเปลี่ยนเป็นนอนตะแคงข้างแทน โดยอาจใช้หมอนหนุนหลังกันไม่ให้พลิกตัวกลับไปนอนหงายระหว่างคืน หรือถ้าชอบนอนหงายจริงๆ ก็ลองใช้หมอนสูงเล็กน้อย เพื่อช่วยเปิดช่องทางเดินหายใจ แต่ต้องระวังไม่ให้คอพับเกินไปนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากแนะนำคือ ถ้าท่านใดมีอาการเหล่านี้แบบชัดเจนต่อเนื่อง ควรไปพบแพทย์เฉพาะทาง ด้านโรคการนอนหลับ หรือ Sleep Medicine คุณหมออาจแนะนำให้ทำการตรวจการนอน หรือ Sleep Test เพื่อวิเคราะห์รูปแบบการนอนของเรา ดูว่าระหว่างที่เราหลับจริงๆ ร่างกายเราหยุดหายใจบ่อยแค่ไหน และส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน บางรายอาจต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจขณะหลับที่เรียกว่า ซี แพป ซึ่งเป็นเครื่องที่ช่วยเป่าลมอ่อนๆเข้าไปในจมูกตลอดคืน เพื่อให้ทางเดินหายใจไม่แคบ และช่วยให้หายใจได้ต่อเนื่อง การใช้อุปกรณ์นี้ในผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจรุนแรง ช่วยให้หลับลึกขึ้น ร่างกายฟื้นตัวดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง หรือหัวใจได้ด้วยนะคะ สาเหตุที่สี่ ความเครียดหรือความกังวลก่อนนอน ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยมาทั้งวัน ทำงานบ้าน ทำสวน หรือดูแลหลานทั้งวัน แต่พอถึงเวลาจะนอน กลับกลายเป็นว่าหลับไม่ลง ทั้งที่ร่างกายอยากพักเต็มที่ แต่หัวใจและความคิดของเรากลับไม่ยอมพักไปด้วยเลยค่ะ หลายท่านคงเคยเป็นใช่ไหมคะ พอหัวถึงหมอนปุ๊บ แทนที่จะได้หลับปั๊บ กลับกลายเป็นว่านอนนิ่งๆอยู่บนเตียง แต่ในหัวกลับคิดวนไปวนมา บางคนคิดถึงเรื่องในอดีต บางคนคิดถึงลูกหลาน บางคนกังวลเรื่องสุขภาพ การเงิน หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้านที่ยังจัดไม่เรียบร้อย ความคิดพวกนี้มันเหมือนกับม้าเร็วที่วิ่งวนในใจ ยิ่งพยายามไม่คิดก็ยิ่งคิด ยิ่งอยากหลับเร็วก็ยิ่งนอนไม่หลับ ใจยิ่งไม่นิ่ง การนอนก็ยิ่งไม่มีคุณภาพค่ะ จริงๆแล้วภาวะแบบนี้พบได้บ่อยในผู้สูงอายุเลยนะคะ ยิ่งเราอยู่กับตัวเองมากขึ้น เวลาว่างเยอะขึ้น ก็ยิ่งมีเวลาอยู่กับความคิดของตัวเองมากขึ้น บางครั้งความเหงา ความเงียบ หรือความเคยชินที่เปลี่ยนไป ก็กลายเป็นความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัว
และเมื่อจิตใจไม่สงบ ร่างกายก็จะไม่ยอมเข้าสู่ช่วงหลับลึก แม้จะหลับตาอยู่นานแค่ไหน ก็เหมือนยังตื่นตื่นอยู่ในใจ หลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่นตลอดคืน และพอถึงตอนเช้าก็รู้สึกไม่สดชื่นค่ะ แต่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะเราสามารถค่อยๆปรับ ค่อยๆดูแลตัวเองได้ค่ะ วันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับง่ายๆ ฉบับวัยเก๋า ที่จะช่วยให้ใจสงบลงก่อนนอน และช่วยให้หลับได้ลึกขึ้น หลับได้ดีขึ้นค่ะ อันดับแรกเลยคือ เขียนบันทึกความรู้สึกก่อนนอน ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่ได้ผลดีมากเลยค่ะ ก่อนเข้านอนสัก สิบห้า นาที ลองหยิบสมุดสักเล่มกับปากกาสักแท่ง
แล้วเขียนลงไปเลยค่ะ ว่าวันนี้เรารู้สึกอย่างไร มีเรื่องอะไรที่ยังค้างคาในใจ มีเรื่องไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ หรือมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไม่ต้องเขียนสวย ไม่ต้องเรียงคำให้ถูกต้อง เขียนออกมาเท่าที่ใจอยากจะระบาย เพราะแค่เราได้ปล่อยความรู้สึกนั้นออกมาจากใจ มันก็ช่วยให้ใจเบาขึ้น โล่งขึ้น เหมือนเราวางกระเป๋าหนักๆไว้ที่ปลายเตียง แล้วขึ้นเตียงนอนได้เบาสบายค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้มากเช่นกันคือ ฝึกหายใจลึกๆอย่างช้าๆ ลองนอนหงายบนเตียง หลับตา แล้วหายใจเข้าทางจมูกช้าๆจนเต็มปอด นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำซ้ำสักสิบครั้งก็พอค่ะ การหายใจลึกๆแบบนี้ จะช่วยให้สมองของเราได้รับออกซิเจนเต็มที่ และยังส่งสัญญาณไปถึงระบบประสาทว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ผ่อนคลายได้แล้ว ร่างกายก็จะค่อยๆเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือถ้าใครเป็นสายธรรมะ ชอบความสงบในแบบของจิตใจ การสวดมนต์บทสั้นๆก่อนนอน ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บทพาหุง บทเมตตา หรือบทแผ่ส่วนกุศล ให้เราสวดเบาๆ พร้อมลมหายใจเข้าออก แล้วจิตใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวาง ความคิดฟุ้งซ่านก็จะเบาบางลง เหมือนลมเบาๆ พัดผ่านก้อนเมฆในใจให้จางไป บางท่านอาจใช้การนับ พุทโธ พุท ขณะหายใจเข้า โธ ขณะหายใจออก ก็สามารถช่วยให้ใจนิ่งลงได้ดีเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนนอนทุกคืน เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกความคิดไปพร้อมกับตัวเอง บางเรื่องระวังไว้ก่อนก็ได้ เพราะการพักผ่อนไม่ใช่แค่การพักกาย แต่คือการให้ใจได้หยุดวิ่งเสียบ้าง สาเหตุที่ห้า การใช้ยาบางชนิด พอเราอายุมากขึ้น สุขภาพร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปตามวัย หลายท่านอาจมีโรคประจำตัวที่ต้องดูแล ต้องกินยาสม่ำเสมอทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นยาความดันโลหิตสูง ยาเบาหวาน ยาขับปัสสาวะ หรือแม้แต่ยานอนหลับ ซึ่งยาเหล่านี้แม้จะเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาโรค แต่บางครั้งก็แอบไปรบกวนการนอนของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ เคยไหมคะ รู้สึกว่านอนหลับยาก ทั้งที่ง่วงมาก บางวันก็สะดุ้งตื่นกลางดึกแบบไม่มีสาเหตุ บางวันนอนนอนอยู่ก็รู้สึกหัวใจเต้นแรง หรือกระสับกระส่ายโดยไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทั้งหมดนี้บางทีก็อาจเกิดจากยาที่เรากินประจำก็ได้นะคะ
ยาความดันโลหิตสูง ยาตัวนี้ถือเป็นยาสำคัญของผู้สูงวัยจำนวนมาก บางชนิดถ้ากินก่อนนอนอาจทำให้ความดันในช่วงกลางคืนตกมากเกินไป ทำให้ร่างกายรู้สึกไม่สบาย หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ ส่งผลให้เราตื่นกลางดึกโดยไม่รู้ตัว บางคนอาจมีอาการวิงเวียนตอนตื่นนอนตอนเช้า เพราะยายังออกฤทธิ์อยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นานๆ ก็จะรบกวนทั้งการหลับและการตื่นเลยค่ะ อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ยาขับปัสสาวะ ยานี้มักถูกใช้ในผู้ที่มีโรคหัวใจหรือความดันโลหิตสูง จุดประสงค์คือเพื่อช่วยให้ร่างกายขับน้ำส่วนเกินออก แต่ถ้ากินยาในช่วงเย็นหรือใกล้เวลานอน ก็จะทำให้เราต้องลุกมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆในช่วงกลางคืน เหมือนที่เราเคยพูดไว้ในสาเหตุข้อก่อนๆเลยค่ะ ยิ่งตื่นบ่อย การนอนก็ยิ่งไม่ลึก ร่างกายก็เลยไม่สดชื่นเมื่อตื่นขึ้นมา มาถึงอีกหนึ่งตัวที่หลายคนมองว่าช่วยให้นอนหลับ แต่จริงๆแล้วก็ต้องใช้อย่างระวังมากๆ นั่นคือ ยานอนหลับ ยานอนหลับบางชนิดในระยะสั้นอาจช่วยให้เราหลับได้ แต่หากใช้ติดต่อกันนานเกินไป หรือใช้ในขณะที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้วงจรการนอนตามธรรมชาติของร่างกายเสียไป เมื่อไม่ได้กินยาก็จะหลับเองไม่ลง และเมื่อกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็อาจทำให้หลับแต่ไม่ลึก ตื่นมารู้สึกมึนหรือเพลียกว่าเดิม ที่สำคัญคือ บางคนอาจมีภาวะง่วงซึมตอนเช้า ซึ่งอันตรายมาก เพราะทำให้เกิดการลื่นล้มหรือเสียสมดุลในผู้สูงวัยได้ค่ะ นอกจากยาทั้งสามกลุ่มนี้แล้ว ยังมียาอีกหลายชนิดที่แอบมีผลต่อการนอน เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์ เช่น ยาแก้อักเสบบางตัว ยาที่กระตุ้นระบบประสาท เช่น ยาบำรุงสมองบางชนิด หรือแม้แต่วิตามินบางชนิดที่กินตอนเย็นก็อาจรบกวนการหลับได้เช่นกัน แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคะ อันดับแรกเลยคือ อย่าหยุดยาเองเด็ดขาดนะคะ เพราะยาทุกตัวที่คุณหมอจ่ายมามีเหตุผลและความเหมาะสมอยู่แล้ว ถ้าเราหยุดหรือเปลี่ยนเองอาจทำให้อาการกำเริบหรือเกิดอันตรายได้ แต่ถ้าเราสังเกตว่าหลังจากกินยาบางชนิดแล้วมีปัญหาเรื่องการนอน เช่น นอนหลับยาก ตื่นบ่อย ฝันร้าย หรือรู้สึกกระสับกระส่าย แนะนำให้จดบันทึกไว้ แล้วนำไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมออาจปรับเวลาการกินยา เช่น จากเย็นไปเป็นตอนเช้า หรือแบ่งกินเป็นมื้อเล็กๆแทน
หรืออาจพิจารณาเปลี่ยนเป็นตัวยาอื่นที่มีผลข้างเคียงน้อยกว่า ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ เพราะสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ยาแต่ละตัวก็มีข้อจำกัดเฉพาะบุคคลค่ะ สาเหตุที่หก ไม่ได้รับแสงแดดยามเช้า อาจฟังดูธรรมดา แต่รู้ไหมคะว่า แสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า มีบทบาทสำคัญต่อนาฬิกาชีวิต หรือระบบนาฬิกาชีวภาพในร่างกายของเรามากเลยค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่า นาฬิกาชีวิตคืออะไร นาฬิกาชีวิตคือกลไกธรรมชาติที่ควบคุมการทำงานของร่างกายตามช่วงเวลา ทั้งเรื่องการตื่น การนอน การหลั่งฮอร์โมนต่างๆ การย่อยอาหาร และอุณหภูมิในร่างกาย ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับนาฬิกาในตัวเรา ที่คอยสั่งว่า เมื่อไรควรตื่น เมื่อไรควรหลับ เมื่อไรควรรู้สึกกระฉับกระเฉง และเมื่อไรควรพักผ่อน
ทีนี้ สิ่งที่มีอิทธิพลต่อระบบนี้มากที่สุดก็คือ แสงธรรมชาติ โดยเฉพาะแสงแดดในช่วงเช้า แสงแดดยามเช้าไม่ใช่แค่ให้ความสว่าง แต่มันส่งสัญญาณเข้าไปในสมองผ่านดวงตา โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่าไฮโปทาลามัส ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมนาฬิกาชีวิตของเรา เมื่อสมองรับรู้ว่าเช้าแล้ว มันจะสั่งให้ร่างกายลดการหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ และเริ่มหลั่งฮอร์โมนอื่น ๆ ที่ช่วยให้เรารู้สึกตื่นตัว สดชื่น และกระฉับกระเฉง อีกทั้งยังส่งผลไปถึงการหลั่งเซโรโทนิน หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ สารแห่งความสุข สารตัวนี้นอกจากจะทำให้เราอารมณ์ดีแล้ว ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ร่างกายผลิตเมลาโทนินได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ การรับแสงแดดในตอนเช้า ช่วยให้เรานอนหลับลึกในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ แต่ในความเป็นจริง ผู้สูงวัยหลายท่าน กลับไม่ค่อยได้รับแสงแดดเลยค่ะ บางคนตื่นมาก็รีบเข้าครัว เตรียมอาหาร หรืออยู่ในบ้านทั้งวัน บางท่านพักอาศัยในบ้านที่มีหลังคาปิด ม่านปิดแน่นทั้งวัน หรืออยู่ในอาคารที่แสงเข้าไม่ถึง หลายคนจึงอยู่ในที่มืดๆ โดยไม่รู้ตัวว่า ร่างกายเรากำลังพลาดสิ่งสำคัญที่ช่วยปรับสมดุลภายในอย่างเงียบๆ ยิ่งถ้าเรานอนหลับไม่ดีอยู่แล้ว ไม่ได้รับแสงแดดในตอนเช้าเข้าไปอีก ก็จะยิ่งทำให้นาฬิกาชีวิตรวนมากขึ้น
ถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ